สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่เกิดราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกธาตุน้ำ พระอังคารเลขสามเป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมของทุกๆปี เรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ การงานเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะ The Emperor ช่วงนี้นะคะมีความสบายกายสบายใจนะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เหมือนงานของคุณน่ะ จากเดือนที่ผ่านมาค่ะ ได้รับการยอมรับ ได้รับการชื่นชมนะคะ ถ้าเป็นงานของประจำของตัวคุณเอง จะเป็นงานส่วนตัวงานอีเวนต์นะคะ เป็นงานที่ใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ การงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะ อย่างคน YouTube หรือว่าเป็นงานที่ขายของออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ จะมีคนเข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะ ให้การงานของคุณโอเคขึ้นดีขึ้น ส่วนคนที่กำลังหางานค่ะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะ คนที่เคยช่วยเหลือกันอยู่นะคะ ลองไปขอความช่วยเหลือดูนะ อะไรๆก็คือจะง่ายขึ้นและคล่องขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนนี้ของคุณ The Magician ค่ะ ว้าวว้าวว้าว มีปาฏิหาริย์ค่ะ คำว่าปาฏิหาริย์ก็คือได้เงินอะไรมาแบบฟุกๆนะคะ คนที่เล่นหุ้นนะคะ หรือว่า เอ่อ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ คุณจะได้เงินจากตรงนั้นนะคะ เป็นกอบเป็นกำนะคะ เพราะฉะนั้นคือช่วงนี้อะไรที่ลงทุนนะคะ จะได้กำไรกำไรนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ แล้วก็ยังมีอะไรฟุกๆด้วยอย่างที่บอกนะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ การงานการเงินต่อไปค่ะ สุขภาพ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง The Emperor ค่ะ อย่างที่บอกว่ามีความสบาย The Empress โทษทีค่ะ เอ่อ จะมีความสบายกายสบายใจ เพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินค่ะ อาจจะมีน้ำหนักเกินตัวนะคะ พักผ่อน เหมือนกับว่าพักผ่อนเยอะเกินจนเกินไป นอนนานไปอย่างเงี้ยค่ะ กินเยอะไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักหรือว่าโรคอ้วนนะจ๊ะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นอย่างไรบ้างประจำเดือนของคุณดิ เดอะชาลอตค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้อง อ่าถ้าคนโสดนะคะ อาจจะต้องไปมาหาสู่กันบ้าง ติดต่อสื่อสารกันบ้างนะคะ เอ่อเล่นไลน์เล่นเฟซอย่างเงี้ยเจอกันบ้างนะ ไม่ควรทิ้งระยะห่างนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ตัวคุณเองอาจจะต้องไปกับคู่ไปติดต่อนะคะ ก็คืออาจจะเป็นถึงต่างประเทศนะ ถ้าส่วนต่างจังหวัดเนี่ย หรือว่าเหมือนกับว่าใกล้ไกลที่ใกล้ไกลอย่างเงี้ยค่ะ จะมีการติดต่อค่อนข้างค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นคือดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะจ๊ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะค่ะ การงานการเงิน สุขภาพความรักไปแล้ว มาดูดวงชะตาโดยรวมค่ะ ของชาวราศีพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณเองนะคะ สุขสันต์วันเกิดด้วยนะจ๊ะ อ่าดวงชะตาโดยรวมค่ะ ค่อนข้างเด่นเกี่ยวเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ และก็เกี่ยวกับเรื่องความรัก โอ้โห อะไรจะขนาดนี้นะคะ เปเวอร์มากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็คือปี เอ่อ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนของจะบอกว่าเป็นเดือนที่คุณทำอะไรอะค่ะ สบายสบายคล่องขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ happy happy จ้ะ ต่อไปค่ะ ท่านอยากบอกอะไรกับเรา เทวดาประจำตัวเราเองอะค่ะ ท่านอยากจะบอกอะไรกับเราเป็นพิเศษนะคะ The Empress ค่ะ ท่านบอกว่าสิ่งที่เรารอคอยนะคะกำลังจะสำเร็จเร็วๆนี้นะคะ มีเกณฑ์สำเร็จค่ะ ทำอะไรก็คือเหมือนจะอืมสำเร็จไปได้รุ่ร่วงด้วยดีนะคะ มาจากความรู้ความสามารถของคุณเอง และเป็นการที่คุณเนี่ยสามารถจัดสรรเรื่องการเงินการงาน แล้วก็อะไรก็คือลงตัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีพิจิกมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ